สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เรา God's Friday ครั้งที่สองครับ เชิญรับฟังครับ
เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ เขาเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล ก็ให้เขาลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิด เราจะได้เชื่อบ้าง พี่น้องครับหลายหลายคนเนี่ยมาเฝ้าดูพระเยซูนะครับ แล้วเขาก็จากไป เขาไม่ได้สิ่งที่เป็น เนื้อหาสาระและสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาได้ละจากสิ่งเหล่านี้ไปโดยที่เขาได้ใช้เวลาได้ใช้หัวใจของเขาได้ใช้ชีวิตของเขาอยู่กับพระเยซูเฝ้าดูพระเยซูแต่เขาก็ไม่ได้สิ่งที่ดีไป พระคัมภีร์ได้กล่าวต่อไปนะครับว่า เขาวางใจในพระเจ้าถ้าพระองค์พอพระทัยในตัวเขาก็ขอให้ทรงช่วยเขาเดี๋ยวนี้เถิดเพราะเขากล่าวว่าเขาเป็นบุตรของพระเจ้า ในข้อสี่สิบสี่นะครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับหลายๆท่านเวลาที่อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นความจริงในเรื่องนี้เหมือนกัน ข้อสี่สิบสี่บอกว่าแม้แต่โจรสองคนที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ก็ด่าว่าพระองค์ด้วย เรามักจะอ่านผ่านข้อนี้ไปเพราะอะไรครับเพราะว่า เรารู้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยโจรคนหนึ่งเนี่ยเขากลับใจ แรกเริ่มเดิมทีนั้นโจรสองคนก็ด่าว่าพระเยซูเหมือนกันเพราะว่าความเข้าใจที่เขามีต่อพระเยซูนั้นไม่ถูกต้อง แต่โจรคนนี้ไม่เหมือนกับฟาริสีธรรมาจารย์นะครับ โจรคนนี้ เป็นโจรพิเศษที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเขาไว้ เป็นโจรที่เมื่อเขาเริ่มต้นด่าว่าพระเยซูขณะที่เขาตึกถูกตรึงไม้กางเขนนั้น แต่เขา มาเฝ้าดูพระเยซู เมื่อเห็นพระเยซูทำอะไรบนไม้กางเขนเมื่อเห็นพระเยซูตรัสเจ็ดประโยคบนไม้กางเขนเมื่อเห็นสายตาของพระเยซูเมื่อเห็นความทุกข์ทรมานของพระเยซูเมื่อเห็นการเสียสละของพระเยซูเมื่อเห็นความรักของพระเยซูบนไม้กางเขนในที่สุดแล้วโจร ที่เคยด่าพระเยซูเขากลับใจ และนี่คือเนื้อหาสาระในค่ำคืนวันนี้ว่าเมื่อเรามาดูพระเยซู จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา ผมขออนุญาต ทบทวนนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะเฝ้าดูพระเยซูเราคงจะเริ่มต้นเฝ้าดูใน คืนวันพฤหัส นะครับ คืนก่อนที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์นั้นพระองค์ทรงล้างเท้าเหล่าสาวกของพระองค์และแบ่งปันอาหารปัสกา ให้กับพวกเขาซึ่งเมื่อวานนี้เราได้เห็นปัสกาเราได้เห็นว่าแท้จริงแล้วก่อนที่พระเยซูจะรับประทานปัสกานั้นพระองค์ได้ทรงถ่อมพระองค์ลงล้างเท้าพวกสาวกและการล้างเท้านะครับผมได้เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนที่เขาใส่รองเท้านะครับก็เป็นรองเท้าแตะ รองเท้าแตะหุ้มหุ้มส้นหมายความว่ามีสายคาดส้นเพื่อที่จะเดินทางและเท้าเนี่ยเป็นอวัยวะที่สกปรกที่สุดเพราะว่าเขาต้องเดินอยู่ท่ามกลางฝุ่นท่ามกลางดินหินต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเท้าเป็นอวัยวะที่ไม่ค่อยน่าดูและก็มีกลิ่นเหม็นแล้วก็สกปรก คนใช้ต่ำที่สุดในบ้านในเรือนก็ทำหน้าที่ล้างเท้าพระเยซูเองพระองค์ได้ทรงเสด็จมาจาก สวรรค์เป็นพระเจ้าที่พระเจ้าพระบิดาส่งลงมา และพระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงล้างล้างเท้าสาวก และนี่คือ ตัวอย่างที่พระเยซูได้วางไว้และพระองค์ก็ตรัสสั่งสาวกบอกว่าให้เลียนแบบจงทำอย่างนี้ล้างเท้าซึ่งกันและกัน พี่น้องครับการล้างเท้าตัวเอง ก็เป็นไปได้นะครับแต่ล้างเท้าคนอื่นเนี่ยค่อนข้างจะยากล้างเท้าซึ่งกันและกันเนี่ยยากที่สุด ผมอยากจะเรียนครับว่ายูยูดาสนะครับ ยูดาสเป็นคนที่ถูกเปิดเผยตอนนี้เองเวลาที่พระเยซูล้างเท้าให้กับยูดาส ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะไม่เป็นยูดาสอิสคาริโอตที่จะเป็นผู้ที่ทรยศต่อเจ้านาย ต่อครู ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อรับประทานอาหารแล้วพระเยซูก็ทรงตั้ง อาหารมื้อสุดท้าย และมื้อสุดท้ายนี้เป็น ขนมปังและเป็นเหล้าองุ่นหลังรับประทานอาหารพระเยซูทรงพาสานุศิษย์ของพระองค์ไปที่สวนเกตเซมานี พระองค์ได้ทรงให้เปโตรยอห์นและก็ยากอบซึ่งเป็นสาวกวงในสามคน บอกให้ไปอธิษฐาน และบอกว่าพวกเขาจะไม่ตกอยู่ในการทดลองแต่ว่า น่า เสียดายเพราะว่าสาวกทั้งสามคนนั้นก็นอนหลับด้วยความอ่อนเพลียพระเยซูอยู่ในสวนเกตเซมานี พระองค์ได้อธิษฐาน พระองค์เอง อธิษฐาน พระองค์เองอธิษฐานที่สวนเกตเซมานี แต่พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าความ เหนื่อยยากความอึดอัด ความหนักใจ ไปถึงขีดสุดเพราะว่าพระเสโทหรือเหงื่อของพระองค์นั้นก็ไหล หยดไปในดินเหมือนอย่างเป็นเลือด นั่นคือการแตกตัวหรือการแตกของเส้นเลือดฝอยที่เกิดจากความเครียด และพระคัมภีร์ได้บรรยายต่อไปครับว่า พระองค์ผู้ทรงโดดเดี่ยว ทรงโศกเศร้าหดหู่เมื่อพระองค์รู้ว่าพระองค์จะตายอย่างไร แต่พี่น้องครับสิ่งที่พระองค์ห่วงที่สุด ซึ่งอยู่เกินความเจ็บปวดและความตายก็คือการถูกแยกจากพระบิดาเป็นการชั่วคราวและนี่คือสิ่งที่ในตรีเอกานุภาพหมายความว่าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งไม่เคยแยกจากกันเลยนั้น เป็นเวลา ชั่วครู่ที่ ความตายนั้นได้แยกความบาปของเราที่เราทำแล้วพระเยซูรับแบกบาปของเราไว้ไม้กางเขนนั้นได้แยกพระเยซูจากพระบิดา ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดและไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตั้งแต่ ปฐมกาลจนทั้งถึงนิรันดรไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและนี่คือวินาทีเดียวเป็นชั่วครู่เดียวที่พระบิดานั้นละละจากองค์พระเยซูคริสต์เป็นการชั่วคราวพระเยซูได้ตรัสไว้เขียนว่าเอลีเอลีลามาสบักธานีแปลว่าพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าไฉน ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียนี่คือประโยคที่โศกเศร้าที่สุดในพระชนชีพหรือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ แต่ด้วยความหดหู่ความโศกเศร้านี้เองนำมาซึ่งความปวดร้าวมากจนชีวิตของพระองค์นั้น แทบ จะสิ้น พระองค์ขอให้พระเจ้ารับการทรมานที่จะเกิดขึ้น แต่ในเฉพาะกรณีนี้ พระองค์ขอให้จอกนี้เคลื่อนไปแต่ว่าในสุดแล้ว พระเจ้าก็ยังให้พระองค์นั้นถูกตี ถูกโบย ถูกสบประมาทและขึ้นไปบนไม้กางเขน พี่น้องครับ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงร้องออกมาในสวนสิ่งที่พระองค์ได้ทรงร้องบนไม้กางเขนนั้นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงเจ็บปวด พระเยซูทรงเจ็บปวดเหมือนกับพวกเราทั้งหลายครับพระเยซูเต็มพระทัยที่จะเสด็จขึ้นบนไม้กางเขน และเมื่อพระองค์เต็มพระทัยที่จะแบกบาปของเรา ขณะที่พระเยซูอยู่ในสวนเกทเสมเนนะครับพระคัมภีร์บรรยายมากกว่านั้นอีกก็คือว่าพระเจ้าได้ทรงส่งทูตสวรรค์มาเสริมกำลังพระองค์เสริมกำลังให้มากพอที่จะผ่านพ้นมันได้ ฉะนั้นพระองค์ได้ให้เปโตรยอนยากอบอธิษฐาน กลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่พวกเขาก็หลับไปหลับไปหลับไป พี่น้องครับหลายครั้งในชีวิตของเรานะครับ เราไม่ได้เข้าถึงพระทัยของพระเยซูคริสต์ พระทัยของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงห่วงใยห่วงใยสาวก พระองค์ทรงห่วงใยโลกห่วงใยมนุษย์ทุกคน แต่เราไม่ได้เข้าพระทัย เราไม่ได้เข้าใจถึงพระทัยของพระเยซู ว่าความห่วงใย ที่พระเยซูนั้นรัก รักมนุษย์ทุกคนรักผู้ที่ ก็คือพวกเราทั้งหลาย เราไม่ได้เข้าถึงพระทัย ตรงนี้เลย เราก็รู้สึกว่า พระเยซูก็ อยู่กับอยู่อยู่ พระเยซูก็เป็นพระเยซูเราก็เป็นเรา ไม่ได้มีความเข้าใจในพระทัยของพระเยซูว่าพระองค์ต้องประสงค์อะไร เราไม่มีวันที่จะเข้าใจถ้าเราไม่อ่านพระวจนะของพระเจ้าเราไม่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าและเราไม่รู้พระทัยของพระเจ้า พระเจ้าต้องการช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอด และพระองค์ได้ทรงรักและพระองค์ทรงเสด็จในโลกนี้เพื่อที่จะสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนรับความทุกข์ทรมานเพื่อเราทั้งหลายแต่เรากลับเฉยๆเมื่อเราเห็นคนที่กำลังจะพินาศเราไม่มีหัวใจของพระเยซู เราจึงไม่ประกาศเราจึงไม่เป็นพยานเราถึงอายที่จะบอกกับพรรคพวกเพื่อนๆของเราว่าเราเป็นคริสเตียนและการเชื่อพระเยซูนั้นเป็นสิ่งที่ดีสุดยอดในชีวิตของเรา
พี่น้องครับเราจะทำยังไงครับในการที่เราจะตอบสนองตอบสนองต่อการเสียสละพระชนชีพของพระเยซูนั้นจะมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน ในชีวิตของเราที่เราจะตอบสนองพระองค์ครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ ที่ได้เสด็จมาในโลกนี้ และสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยการเสียสละด้วยความรัก ด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดี ที่พระองค์มอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์หลายขอตอบสนองต่อพระองค์ ด้วยการซาบซึ้งและรู้ถึงพระทัยของพระองค์ที่จะติดสนิทกับพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าที่จะเข้าถึงความสัมพันธ์อันดื่มด่ำ ที่จะชื่นชมยินดีและเพลิดเพลินในชีวิตที่พระองค์ทรงประทานให้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา หากท่ามกลางพี่น้องของข้าพระองค์ท่านใดมีปัญหาอุปสรรค มีโรคร้าย มีความเจ็บปวดเจ็บป่วยทางด้านร่างกายและจิตใจขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะรักษาขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์แตะต้องรักษาพี่น้องของข้าพระองค์รวมทั้งข้าพระองค์เช่นเดียวกันขอขอบพระคุณพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับตอนที่สาม God's Friday ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ